สนับสนุนโดยเคลียร์ เมน คูล สปอร์ต เมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน ชีวิตของจู๊ด เบลลิงแฮมก้าวกระโดดแบบเหลือเชื่อครับเพราะในวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี ตอนนี้ได้กลายเป็น super big deal ประจำตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ไปแล้ว หลังจากตกลงย้ายจากดอร์ทมุนด์มาอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรบวกกับ add-on อีกประมาณ สามสิบจุดเก้า ล้านยูโร ใครจะไปเชื่อว่าในเวลาเพียงแค่ สี่ ปี จากเด็กที่ยังเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะครับตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่ในหนึ่งในสโมสรที่ดีสุดในประวัติศาสตร์โลกลูกหนัง ช่างเป็น สี่ ปีที่มหัศจรรย์สำหรับนักเตะรายนี้ ซึ่งวันนี้ขอบสนาม SPECIAL ของเราจะพาไปดูเส้นทางค้าแข้งของจูดที่เริ่มต้นจากทีมบ้านๆสู่มหาอำนาจยูโร จูด เบลลิงแฮมเป็นเด็กฝึกหัดของเบอร์มิงแฮมตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ นี่เป็นเด็กที่เกินวัยอารมณ์เรียนอยู่แค่มต้น แต่ต้องขยับไปเล่นกับมปลาย เพราะว่าตอนอายุแค่ สิบสี่ ถูกดันไปเล่นกับชุด ยู สิบแปด และตอน สิบห้า ก็ก้าวขึ้นไปเล่นชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วนี่มันเป็นการชกข้ามรุ่นชัดๆ หลังจากนั้นไม่นานจูดนะครับผมก็ได้ไปเล่นอยู่กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเก้า ในวัยเพียง สิบหก ปีกับ สามสิบแปด วัน เด็กสุดในประวัติศาสตร์สโมสรณขณะนั้น ลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพไป สี่สิบเอ็ด เกมยิงไป สี่ ประตู นั่นทำให้ชื่อเสียงของน้องชายคนนี้เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเป็นปรากฏการณ์ของวงการฟุตบอลผู้ดี ว่ากันว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นแมนยูเคยยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวแต่ก็ถูกปฏิเสธไปสุดท้ายจูดก็อยู่กับทีมต่อและช่วยให้ทีมไม่ต้องตกชั้น ซึ่งเพียงเวลาแค่หนึ่งซีซั่นเท่านั้นแหละครับที่จูดได้เล่นกับทีมเจ้าเบอร์มิงแฮมเพราะว่าซีซั่นต่อมานั้นดอร์ทมุนด์ก็เอาไปอยู่ด้วย ซึ่งเบอร์มิงแฮมถึงขั้น retire เบอร์ ยี่สิบสอง ของจูดไม่ให้ใครสวมใส่อีกเพื่อเป็นการให้เกียรติและเป็นแรงบันดาลใจสำหรับดาวรุ่งคนอื่นๆให้ก้าวขึ้นมาสร้างชื่อกับสโมสรเหมือนจูด เบลลิงแฮมคนนี้ จริงๆแล้วตอนที่จูดย้ายออกจากเบอร์มิงแฮมนะครับเขามีตัวเลือกมากมายที่เป็นสถานีต่อไปโดยเฉพาะแมนยูและดอร์ทมุนด์แต่ทว่าสาเหตุที่เสือเหลืองได้ลายเซ็นนักเตะรายนี้ไปครองเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ เพราะว่าครอบครัวของจูดประทับใจที่ดอร์ทมุนด์นะครับมาให้โอกาสกับดาวรุ่งได้ขึ้นเล่นกับทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีกับค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์พร้อม add-on อีกมากมายนับว่าแพงหูฉี่เป็นค่าตัวที่แพงที่สุดในโลกสำหรับนักเตะวัยเดียวกับเขาแต่ทว่าค่าตัวนั้นกลายเป็นถูกไปเลยเพราะว่าน้องจูดนะครับก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักทันทีและได้อยู่ในชุดคว้าแชมป์ ดี เอฟ บี โพคามาครองตลอด สาม ปีที่อยู่กับดอร์ทมุนด์จูดได้สร้างสถิติเอาไว้มากมายลงเล่นครบ เจ็ดสิบห้า เกมได้เร็วสุดในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาเยอรมันด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีพร้อมกับโชว์ผลงานเหมือนเล่นลีกนี้มานานหลายปีแล้วไม่ว่าจะเป็นการโชว์เทคนิคต่างๆยิงประตูโคตรน่าทึ่งและแอสซิสต์ที่ทำให้กับทีมซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันครับว่าอังกฤษมีนักเตะฝีเท้าดีมากมายเต็มไปหมดและแกเรตเซาเกตกำลังให้โอกาสพวกหน้าใหม่อยู่เสมอแม้จะมีลูกรักอยู่ในหัวใจก็ตามซึ่งจูดก็เป็นคนที่รับโอกาสนั้นโดยได้ประเดิมสนามนัดแรกให้กับสิงโตคำรามชุดใหญ่ในนัดตัวสำรองในเกมถล่มไอร์แลนด์ไปสามประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ มันส่งผลให้จูดนะครับกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยสุดเป็นอันดับสามในการติดทีมชาติอังกฤษด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยสามสิบหก วันเป็นรองแค่ทีโอวอลคอตกับเวนรูนี่ซึ่งจากนั้นน้องจูดก็ต่อยอดในการมีชื่อไปเล่นยูโร สอง พันยี่สิบ แม้ว่าจูดได้ลงเล่นในฐานะตัวสำรองนะครับแต่เขาก็ได้สร้างสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดที่ได้ลงเล่นในศึกยูโรรอบสุดท้ายด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีกับ สามร้อยสี่สิบเก้า วันนับเป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าเป็นเด็กที่เก่งเกินวัยเพราะหลายๆคนอายุยังไม่ถึง สิบเจ็ด นะครับยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแต่กับจูดเขากลายเป็นนักเตะที่กำลังได้ไต่เต้าไปสู่แข้งระดับท็อปเสียแล้วซึ่งเดิมทีนะครับผมน้องก็มีชื่อเสียงมากพอสมควรอยู่แล้วเป็นที่หมายปองของยักษ์ใหญ่หลายทีมอยู่แล้วซึ่งเวทีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่จู๊ด เบลลิงแฮมนะครับได้โชว์ของให้แฟนบอลทั่วทุกสารทิศได้เห็นอย่างแท้จริงว่าทำไมฝีตีนของเขาถึงเป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลหรือเรอัลมาดริดน้องจูดนะครับก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอังกฤษในศึกเวิลด์คัพหนนี้หลังจากยูโร สองพันยี่สิบ มีสถานะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นลงเล่นไป ห้า นัดมี หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ให้กับสิงโตคำรามจากผลงานบนเวทีฟุตบอลโลกที่ผ่านมานั้นน้องจูดได้รับคำชมอย่างล้นหลามจริงๆเรียกได้ว่าเทคนิคก็เหลือล้นความขยันก็ช่วยเหลือพี่ๆในทีมชาติอังกฤษได้ดีมากต่อให้ท้ายสุดอังกฤษจะตกรอบแปดทีมสุดท้ายแต่ทว่าจูดเอาชนะใจแฟนบอลทั่วโลกไปแล้วนั่นยิ่งทำให้ค่าตัวของจูดนะครับเพิ่มสูงมากขึ้นไปอีกและหลังจากที่ฮาแลนด์ย้ายออกจากทีมไปก็ทำให้จูดนะครับก้าวขึ้นมาเป็นห้องเครื่องจอมทัพแบบเต็มตัวให้กับดอร์ทมุนด์เขาทำหน้าที่เกือบทุกอย่างในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างบทบาทเบอร์สี่ที่เล่นเป็นเหมือนตัวตัดเกมนะครับน้องจูดก็สร้างผลงานสกัดแย่งบอลจากตีนคู่แข่งได้มากถึง เจ็ดสิบหก ครั้งเยอะที่สุดในทีมหรือดักตัดบอลโดยไม่ปะทะคู่แข่งมากมายถึง สามสิบห้า ครั้งรวมไปถึงการแย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้ถึง สามสิบเอ็ด ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับสามของลีกบทบาทเบอร์แปดเป็นตำแหน่งที่ถนัดสุดของจูดเลยก็ว่าได้เป็นตำแหน่งสไตล์ box to box เช่นการเปลี่ยนจังหวะเล่นจากรับเป็นรุกซึ่งเขานะครับขับเคลื่อนแดนหน้าด้วยการโชว์ทักษะหลอกคู่แข่งได้มากถึง แปดสิบแปด ครั้งส่วนการผ่านบอลมีเปอร์เซ็นต์สูงถึง แปดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บทบาทเบอร์สิบจูดก็ทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไป แปด ประตูในบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมามากที่สุดในชีวิตค้าแข้งพร้อมทำไปอีก สี่ แอสซิสต์นับว่ามีส่วนสำคัญในหลายประตูที่ดอร์ทมุนด์ทำได้นอกจากนี้ยังมีสถิติสร้างสรรค์โอกาสทำประตูไปถึง หกสิบหก ครั้งมากสุดเป็นอันดับสามของลีกน่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วนะครับดอร์ทมุนด์ไม่สามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันมาครองได้เพราะว่าไปทำตัวเองในสุดท้ายแต่ทว่าจูดเบลลิงแฮมครับก็ได้รางวัลปลอบใจด้วยการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นของลีกเมืองเบียร์นับเป็น trophy ทิ้งทวนก่อนจะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดในที่สุดและเดี๋ยวคอยดูแหละครับมาอยู่มาดริดอาจจะฉุดไม่อยู่มากกว่าเดิมก็เป็นได้และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะสนับสนุนโดยเคลียร์เมนคูสปอร์ตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน